สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ADMIN SUAY SODSAI ZUZAA ค่ะ อี พี นี้นะคะก็เป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะคะ เย้ ดีใจกับพี่หน่อยสำหรับวันนี้นะคะมิวก็จะมาแชร์นะคะ เครื่องมือที่ช่วยชีวิตแอดมินมากๆเลยนะคะ เครื่องมือตัวนี้นะคะให้สำหรับระบบ iOS เท่านั้นนะคะ ระบบ Android ยังไม่ได้รองรับนะคะ โอเคค่ะ ก็คือวันนี้นะคะที่มิวจะมาแชร์นะคะ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันนะคะที่ดีมากๆสำหรับคนที่ทำอาชีพแอดมินโดยเฉพาะในการตอบ inbox หรือว่าเป็นอาชีพที่ใช้ข้อความแบบซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆแม่ค้าออนไลน์ก็เอาไปใช้ได้นะสำหรับเอาไว้ตอบลูกค้าอย่างเช่น นับยอดหรือว่าการเก็บเลขบัญชีต่างๆ เครื่องมือตัวนี้คือหรือแอปพลิเคชันตัวนี้ค่ะมันสามารถเก็บข้อมูลของเรานะคะ ช่วยชีวิตแอดมินจริงๆอะค่ะเวลาตอบ inbox จำนวนที่ลูกค้ามากๆเลยแอดมินที่ทำงานผ่านมือถือเท่านั้นนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ฟรีด้วยนะคะ คือแอดมินหลายๆเพจหรือว่าแม่ค้าหลายๆคนนะคะ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวมิวนะคะจะให้เริ่มไปทีละ step กันเลยนะคะ มิวก็คือจะลบแอปก็โหลดใหม่แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะทำตามไปเลยนะคะว่าเราจะทำยังไงอันดับแรกเราไปที่ App Store กันก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พิมพ์คำว่า Faceboard นะคะ P H R A นี่เจอแล้วแค่นี้ก็เจอแล้วอ่าโอเค มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะ จากนั้นกดดาวน์โหลดเลยนะจ๊ะอ่ะหลังจากนั้นเรากดเปิดเลยค่ะ Welcome yes มันก็จะมีหน้าจอแบบหลากหลายมากเลยนะคะ เห็นไหม อันไหนที่เราไม่ใช้ไม่จำเป็น เราลบออกได้นะตัวเองอ่ะคือมันก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะคะ ซึ่งแต่ละอันน่ะ มันเราสามารถเข้าไปดูได้ personal เห็นไหมมันจะมีบอกเลยว่า home address ของเราคืออะไร คือเราสามารถลบอันนี้นะจ๊ะ แล้วก็พิมพ์ออย่างสมมติเราสั่งของออนไลน์เลยบางเพจหรือว่าบางร้านนะเขาจะให้เราพิมพ์ส่งค่อนข้างเยอะ หลังจากนี้นะคะ เราไม่ต้องพิมพ์ส่งค่ะ เราพิมพ์ไว้ในแอปนี้ทีเดียวค่ะ พิมพ์ทิ้งไว้ หมู่บ้าน ภาษาไทยได้เลยนะจ๊ะ หมู่บ้านสวรรค์ อ่ะ สมมุตินะจ๊ะ กด save ค่ะ เห็นไหมนะคะ แค่นี้มันก็คือได้แล้ว อีเมลอะไรก็พิมพ์ไปนะจ๊ะ first name อะไรก็พิมพ์ไปนะ สมมุตินะจ๊ะ อ่า French เราก็ไปดูว่า French เขาจะมีคำมาให้นะคะ ที่มันเป็นคำที่แบบอาจจะใช้บ่อย อันนี้เขาจะเป็นยกตัวอย่างมาให้ ถ้าเราจะทำถ้ากรณีที่เป็นแอดมินนะคะ อย่างของมิวประเภทสินค้า อ่ะ เราก็เลือกบวกเห็นไหม แล้วเราก็กดประเภทสินค้าสมมติอันนี้แป้ง อ่า มันมา มันไปอยู่ตรงไหนเวลาสร้างเสร็จ อ่า เลื่อนไปข้างล่างเลยจ้ะ มันจะอยู่ข้างล่าง แล้วเราก็พิมพ์รายละเอียดลงไป อันดับที่หนึ่งราคา ราคาเป็นมิวชอบเลขนี้นะคะ ฮ่าฮ่าสนุกสนานดี ฮิฮิวอ่ะ ราคาแป้งราคานี้นะจ๊ะ ราคาปกติ อะไรก็ว่าไป แน่นอนว่ามันมีเยอะมาก จากราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า อะไรอย่างนี้ก็ว่าไปเด้อ เออ อันนี้ก็กด save ไป อ่ะ มีอีกนะจ๊ะ โปรโมชั่นตอนนี้ อืม จุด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 อ่า สวัสดี สวัสดีค่ะ คุณ ลูก คุณลูกค้า แอดมิน ชื่อเราไปเลยจ้า แอดมินมิว อ่า เชื่อว่าแต่ละเพจหรือว่าแต่ละแบรนด์หรือแต่ละตัวแทนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมี step การขายอยู่แล้วนะคะ สมมติมันอยู่ด้านล่างเนี่ย แต่แป้นพิมพ์เนี้ยเราอยากจะใช้บ่อย ตรงนี้เราสามารถดึงมันมาอยู่ข้างบนได้ไหม เราทำได้นะจ๊ะ โดยการกดตรงนี้นะจ๊ะ ข้างบน อันไหนที่เราไม่ใช้เราลบออกได้เลยนะ เนี่ย กด delete จ้ะ อันไหนลบไม่ได้ก็ไม่ต้องลบนะจ๊ะ เราต้องการเลื่อนแป้นพิมพ์ อ่ะ ให้เราตกกดตรงนี้นะคะ ค้างไว้ให้มันขึ้นเป็นสัญลักษณ์นี้แล้วเราก็เลื่อนไปนะจ๊ะ แตะแล้วเลื่อนไปเลยจ้ะ ฉันกดดันค่ะ หลังจากที่เราโหลดแอปมาแล้วตั้งเซตคำ หลังจากที่เราพิมพ์คำเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ให้เพื่อนๆนะคะ กดไปที่ตั้งค่าเข้าทั่วไป จากนั้นเลือกแป้นพิมพ์ค่ะ แป้นพิมพ์เห็นไหมคะ เราก็จะเลือกตรงนี้เลยค่ะ แป้นพิมพ์
มันจะมีขึ้นภาษาไทยภาษาอังกฤษอีโมจิแล้วแต่แต่ละเครื่องนะบางเครื่องก็ไม่ขึ้นบางเครื่องก็ขึ้นบางขึ้นบางเครื่องอาจจะมีภาษาอื่นอะไรก็แล้วแต่
ให้เราเพิ่มแป้นพิมพ์ใหม่นะคะ ก็คือเป็น Faceboard ไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้เข้ามาในโน้ตนะจ๊ะ โดยปกติทั่วไปแล้วค่ะ เราจะใช้หน้าจอ เราจะเป็นภาษาไทยแล้วเราก็พิมพ์ใช่ไหม แล้วเราก็กดเปลี่ยนภาษาไปเรื่อยๆค่ะ กดรูปโลกไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เป็นหน้าจออีโมจินะจ๊ะ อ่า ขึ้นแล้วเป็นไงเห็นไหมคะ มันก็จะส่งเป็นเซตคำได้เลย เห็นไหมคะ สะดวกสบายง่ายๆเลย จากนั้นเราก็แบบพิมพ์ส่งไปได้นะคะ อันนี้จะเป็นยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ
เพราะมิวไม่สามารถเปิดเผยเซตคำที่มิวใช้ขายผลิตภัณฑ์ได้ นี่ก็จะมิวก็จะยกตัวอย่างเป็นเซตคำสั้นๆมาให้เพื่อนๆได้ลองทำตามกันนะคะมิวเชื่อว่าแอปพลิเคชันตัวนี้น่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวเดี๋ยวลองไปใช้ดูนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็คือใช้ได้ในระบบแค่ iOS เท่านั้นนะคะ ระบบ Android ยังไม่รองรับสำหรับวันนี้มิวขอบคุณที่เพื่อนๆทุกคนที่มารับฟังนะคะมิวคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์และสามารถช่วยเหลือเพื่อนๆได้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้มิวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย